คือคือต้องเรียนอันแรกว่านโยบายการเงินเนี่ยโดยโดยโดยลักษณะของมันเหมือนที่ได้คุยเนี่ยเอ่อมันเป็นนโยบายที่มันไม่ค่อย ตรงจุดใช่ไหมฮะมันจะเป็นเอ้ยดอกเบี้ยลงมันก็มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างกว้างนะฮะมากกว่าสไตล์พวกนโยบายทางฝั่งการคลังที่มันจะเจาะได้ว่าจะไปช่วยกลุ่มไหน แต่ถามว่า ในการที่จะช่วยเหลือเนี่ย เคขาล่างเนี่ยยังไงเนี่ย เอิ่มจริงๆทั่วไปเนี่ยยังไงเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยที่สำคัญสำคัญมากๆเลยแล้วผมว่าบางทีมันอาจจะเราอาจจะลืมมันนะฮะในเรื่องของของของนโยบายการเงินเนี่ยเพราะเราจะเนี่ย ชอบใส่ใจกับ มาตรการอยากเห็นมาตรการอะไรออกมาแบบเนี้ยประกาศมันออกเนี่ยแต่แต่สิ่งอย่างแรกเลยที่สำคัญเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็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 เน้นในตรงแรก คือหน้าที่อันแรกเลยเนี่ยคือต้องทำให้ระบบการเงินเนี่ย มันฟังก์ชันได้ อย่างใกล้เคียงปกติที่สุด อันนี้อันนี้หัวใจเลย ถามว่าทำไมว่าลองนึกภาพว่าถ้าภาคการเงินมันไม่ทำงานเหมือนปกติ คือแทนที่จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น shock absorber เนี่ยแต่กลายเป็นตัว shock amplifier เนี่ยภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ปกติแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่เศรษฐกิจเนี่ยมันหดตัวอย่างปีที่แล้วเราเห็นตัวเลข จี ดี พี ติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะคิดว่าสินเชื่อ สมมติบอกแล้วเนี่ยปีหน้า ก่อนก่อนที่เกิดวิกฤตเราบอกว่าเศรษฐกิจมันจะติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ จะถามว่าถามคนทั่วไปนักวิเคราะห์อะไรเนี่ยต่างๆให้คุณคิดว่าสินเชื่อจะเป็นยังไง เขาจะตอบว่ายังไงเขาบอกว่าเออมันก็น่าจะหดตัวนะซึ่งที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างช่วง จี เอฟ ซี โทษนะ Global Financial Crisis ปี สองพันแปด เศรษฐกิจติดลบปกติไอ้สินเชื่อมันก็จะหดตัวนะฮะซึ่งเราก็เห็นภาพแบบว่าตอนที่เศรษฐกิจ หดตัวและไอ้สินเชื่อมันหดตัวมันส่งผลยังไงเหมือนกับที่เราเจอปี สี่สิบ นะฮะ แบงก์แทนที่จะปล่อยสินเชื่อก็ เรียกหนี้คืนอาจจะมีการใช่ไหมขายทรัพย์ทอดตลาดอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็สร้างผลอะไรสารพัดเสียหายตามมาที่ไม่ดีเลยอันแรกเลยเนี่ยเราต้องให้ภาพนั้นไม่เกิดขึ้นคือต้องให้ระบบการเงินเนี่ยมันทำงานได้ใกล้เคียงปกติที่สุดอันนี้เป็นหน้าที่หลักเลยซึ่ง ถ้าถามว่าที่ผ่านมาเป็นไง และและอันนี้ถ้ามันไม่ทำงานนี่คือมันกระทบทุกคนทั้งแล้วก็คนแรกที่จะโดนเนี่ยก็คือพวกขาล่างเพราะว่าพวกนั้นน่ะกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดแต่ถ้าระบบการเงินไม่ทำงานเนี่ยพวกนี้ซวยก่อนเลย ก็ ถามว่าแล้วที่ผ่านมาเป็นไงก็ถือว่าพอโอเค ถามว่าทำไม เศรษฐกิจเรานะฮะติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแทบจะสูงที่สุดในภูมิภาคปีที่แล้วนะครับ แต่ถามว่าสินเชื่อเราเป็นยังไงนะฮะ เทียบกับที่อื่น เศรษฐกิจที่อื่นเนี่ยซึ่ง จี ดี พี ติดลบน้อยกว่าเรานะฮะ อินโดฟิลิปปินส์สินเชื่อโต หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ มาเลเยอะหน่อยสิงคโปร์ก็ประมาณสอง มาเลเยอะหน่อยมาเลประมาณสามนะฮะแต่ของเราอ่ะสินเชื่อในระบบทั้งหมดนะฮะโดยรวมโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดที่เศรษฐกิจเนี่ยติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้มันก็สะท้อนว่าไอ้ไอ้ไอ้ระบบการเงินเนี่ยยังทำงานอยู่นะฮะ แต่ถามว่าทำงานแล้วดีพอไหม ผมตอบก็คือก็ไม่ฮะแล้วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจถ้าถามว่าในภาพรวมของการเติบโตสินเชื่อ มันมีบางกลุ่ม ที่มันไม่ได้สินเชื่ออย่างที่เขาควร นะฮะหลักๆก็เป็นเนี่ย เคขาล่างโดยเฉพาะกลุ่มพวก เอส เอ็ม อี เลยตรงเนี้ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยต้องออกมาตรการเสริมใช่ไหมฮะมาอุดไอ้จุดที่มันเป็นจุดที่แบบระบบการเงินมันไม่ทำงานเหมือนที่เราอยากที่จะเห็น เพราะว่าสินเชื่อที่เราเห็นที่มันโตในภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยมันโตในในโดยรวม ไปถึงภาค corporate ไปถึงพวก household แต่ เอส เอ็ม อี เองสินเชื่อไม่ค่อยโต ก็เลยได้ออกมาตรการมามาเสริมจุดที่กลไกตลาดมันไม่ทำงานอย่างที่ควรก็ออกเนี่ยอันแรกก็ออก soft loan ออกไปแล้วอ่ะก็ติดข้อจำกัดก็มาปรับมาเป็นไอ้สินเชื่อฟื้นฟู แต่สองตัวเนี้ยเบ็ดเสร็จบวกกันแล้วก็ออกไปได้สองแสนรวมกันสองแสนห้า สองแสนหกประมาณเนี้ยครับซึ่งถ้าเอาไอ้ เอาไอ้ผลของไอ้ตัวเนี้ยรวมเข้ามาในตัวเลขสินเชื่อ เอส เอ็ม อี จากเดิมที่สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ถ้าไม่มีมาตรการพวกนี้จะติดลบ แต่การที่มีมาตรการพวกนี้เข้ามาได้สินเชื่อเพิ่มขึ้นมาสำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ยสองแสนห้า สองแสนหกเนี่ย สินเชื่อ เอส เอ็ม อี กลายเป็นโตมาเป็นบวกนะฮะก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเรื่องเคขาล่าง อันนี้ที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องของหนี้ใหม่ แต่อีกอันที่สำคัญมากสำหรับเคขาล่างนะฮะ ก็คือแก้หนี้เดิมเพราะภาระหนี้เนี่ยมันสูง ก็เลยต้องวางสารพัดกลไกนะฮะต่างๆ เพื่อจะลดภาระหนี้นะฮะให้กับ กลุ่มที่ที่ถูกกระทบเยอะ และแล้วกลับมาเนี่ยเป็นที่ที่ ต้องทำแบบลักษณะไม่ใช่ปูพรมนะฮะเพราะเพราะเรื่องปูพรมเนี่ยมัน มันสร้างผลข้างเคียงเยอะมันเหมือนกินยาแล้วมันเป็นยาแบบเออรักษาทั่วไป แต่มันมีผลต่อตับต่อไตอะไรเงี้ยเอาที่มันตรงจุดเนี่ยจะดีกว่า ก็เลยถึงเป็นที่มาของอะไรสารพัดมาตรการนะขอเดี๋ยวเล่าไปคนก็จะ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 หลับไปหมดแต่ว่าที่ที่จะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาของทั้งหนี้ครัวเรือนและหนี้ เอส เอ็ม อี เพื่อจะลดภาระหนี้เดิมนะฮะปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆก็มีที่บางท่านคงก็ได้ยินนะฮะโครงการ รวมทั้งเนี่ย asset warehouse ที่เราออกนะฮะแล้วก็ล่าสุดที่สำคัญก็คือมาตรการสามกันยานะฮะแก้ไขปรับโครงสร้างหนี้แบบระยะยาวนะฮะก็คือเป็นวิธีที่ตรงจุดตรงจุดที่สุดเลยเพราะมันนั่งคุยกับลูกหนี้เนี่ยว่าเออคนไหนเนี่ยนะฮะแบบศักยภาพคุณในการชำระหนี้เป็นยังไงแล้วเราก็จะปรับนะฮะไอ้เรื่องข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 องการชำระหนี้เนี่ยให้สอดคล้องกับความสามารถของลูกหนี้ที่จะจ่ายหนี้ไอ้พวกเนี้ยผมว่ามันเป็นตัวตัว บทบาทสำคัญในการที่จะให้ไอ้เนี่ย address ไอ้เรื่องเคขาล่าง แต่ผมมีแต่เพื่อน ท่านรัฐมนตรีก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่า fact นะอันนี้เขายอมรับเลยนะ ว่า ในไอ้การกู้เนี่ยกู้เศรษฐกิจโดยเฉพาะขาล่างอย่างที่เรียนเนี่ยด้วยความที่มาตรการการคลังมันมันแรงแล้วก็ตรงจุดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพระเอกอะ <laughs> ก็คือ
ซึ่งไม่ไม่อยู่ตรงนี้แต่ว่า
ไม่อยู่คือเป็นการคลังอันนี้ทั่วโลกเป็นอย่างนี้นะชัดเจนว่าแบบไอ้ตัวที่เป็นตัว
ไม่เป็นไรครับ
ตัวเอกในการที่จะกู้วิกฤตโดยเฉพาะไอ้ขาล่างเนี่ยหนีไม่พ้นนะฮะโดยธรรมชาติโดย nature ของมันเนี่ยคือคือการคลัง นะฮะแล้วก็อันนี้ไม่ได้พูดชมท่านรัฐมนตรีถึงแม้ท่านท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราลองนึกภาพครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้า ถ้าไม่ได้มีมาตรการการคลัง ออกมาเนี่ยโอ้ภาพจะหนักกว่านี้เยอะมากนะฮะเยอะมาก เลยไอ้ไอ้ที่ เนี่ยฮะเหมือนผมก็เห็นนะตามสื่อก็จะมีไอ้อะไรที่ต่างๆเนี่ยเหมือนวิพากษ์วิจารณ์โอ้รัฐบาลกู้เงินเยอะอะไรเนี่ยนะครับอะไรต่างๆผ่านไอ้ไอ้ไอ้พรกที่กู้เงินเนี่ยมาเอ่อสองฉบับอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยนะฮะโอ้ภาพเศรษฐกิจที่เราเห็นนี่มันจะหนักกว่านี้มหาศาลเพื่อให้เห็น อะไรนะสเกลหรือไซส์ของปัญหาเนี่ยไอ้ปีที่แล้ว ที่ติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้มีเงินการคลังเข้ามาปีที่แล้วไม่เห็นลบหกปีที่แล้วจะเห็นลบเก้ากว่า ปีนี้ ที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นตัวเลขบวก ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะของธปท.คาดการณ์ว่าบวก ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าไม่ได้มีการคลังเข้ามาเงินการคลังเข้ามาเนี่ย จะเห็น ติดลบสี่กว่า นะฮะแล้วก็ปีหน้าเช่นเดียวกันมันก็มีส่วนต่างคือเลยเบ็ดเสร็จเนี่ยจากมาตรการการคลังที่ออกไปเนี่ย ในสามปีปีที่แล้วปีนี้และปีหน้าเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันช่วยบวก จี ดี พี เข้ามาประมาณเกือบเกือบเอ๊ะไม่สิบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบจุดแปด ถ้าผมจำไม่ผิดเป๊ะๆนะฮะ เลยตัวเนี้ยมันสะท้อนว่าไอ้ตัว ตัวเอกนะฮะก็คือก็คือเรื่องของการคลังโดยเฉพาะในการที่จะไปช่วยขาล่างเพราะว่าจะตรงจุดกว่า